Good morning สวัสดีตอนเช้าค่ะ วันนี้อากาศดีมากๆเลย เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ แดดดีมากเลยข้างนอก อืม เห็นไหมนอกหน้าต่าง นี่ ให้ดูผักด้วย นี่นะคะ วันนี้กาญจะให้ดูผัก เอ่อ เดี๋ยวตอนนี้กาญให้ดูผักก่อนนะ ที่ปลูกอยู่ริมหน้าต่างว่ามีผักอะไรบ้างเนี่ย นี่นะคะ เห็นไหม มันพอดีมันย้อนแสงด้วย นี่เป็นต้นกระเพราแดงหรือกระเพราม่วงเนี่ยแหละค่ะ นี่เห็นไหมนี่ปลูก ปลูกไว้ริมหน้าต่างนะคะ เพราะว่าข้างนอกอากาศตอนนี้ที่อังกฤษเดือนพฤษภายังแบบอากาศแปรปรวนอยู่นะคะ ยังร้อนบ้างหนาวบ้างนะคะ เป็นบางวันเปิด เอ่อ อากาศยังไม่แน่นอนก็เลยเอาไว้ข้างในบ้านก่อนนะคะ รอให้มันร้อนก่อนถึงจะเอาไปปลูกข้างนอกนะคะ เห็นไหมนี่โต โต โตดีมากเลยนะคะ แล้วตรงนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ เอ่อ ถาดนี้นะคะ ย้ายเข้ามาในบ้าน เอ่อ การย้ายออกไปข้างนอก แล้วทีนี้ เอ่อ อยู่ในบ้านผักแล้วอากาศมัน มันหนาวๆยังไงไม่รู้ ก็เลยย้ายเข้ามาไว้ข้างในบ้านนะคะ ก็เลยต้น ต้นจะเล็กกว่าพวกนี้นะคะ พวกนี้อยู่ในบ้านมาตั้งแต่ มาตั้งแต่เพาะนะคะ มาตั้งแต่เพาะ <laughs> มาตั้งแต่เพาะเมล็ดจนปัจจุบันนะคะ อันนี้อยู่ในบ้านตลอดเลย ก็เลยต้นแข็งแรง เอ้ย ต้นโต โตกว่านิดนึงเนาะ แล้วอันนี้เป็น โหระพา ย้ายเข้ามานะคะ ย้ายเข้ามาจากในบ้าน เอ้ย ย้ายมาจากบ้านผัก เพราะว่าอากาศมัน อย่างที่บอกนะ อากาศเย็นๆ ก็เลยย้ายเข้ามา สภาพก็ เออ เนี่ยค่ะ ที่รอดมาล่อยหลอลงทุกที <laughs> ก็ยังโอเคอยู่ตอนนี้เนาะ เดี๋ยวกาญจะพาไปดูบ้านผักนะคะวันนี้ เดี๋ยวเนาะ เดี๋ยวเดินไปดูในสวน นี่นะจ๊ะบ้านผักหลังน้อยๆของกาญ เดี๋ยวจะพาไปดูข้างในเนาะ นี่นะคะ เดี๋ยวให้ดูรอบๆก่อน นี่ข้างล่าง นี่บนชั้น นี่นะคะ บ้านผักนี้แค่ประมาณ เท่าไหร่นะ สิบ สิบ หก หกคูณสี่นะคะ หกคูณสี่ ก็หลังเล็กๆเล็กที่สุดเลยนะคะ อันนี้แต่ เพราะว่าพื้นที่จำกัดนะคะ ก็เลยมีแค่นี้นะคะ ได้แค่นี้ ได้แค่ไหนเอาแค่นั้นนะ ดีกว่าไม่ได้เลย นะนี่ นี่เดี๋ยวให้ดู อันนี้เป็น กับไอ้กะเพราเหมือนกันนะคะกะเพราม่วงกะเพราแดงอะไรนี่แหละ ที่อันเดียวกันกับข้างบนนะคะ ที่ในปุข้างบนพูดถึงเอ่อ หมายถึงอันที่อยู่บนบ้านอะอยู่ในบ้านเนาะ อันนี้เป็น <laughs> นางรักแบบว่าล่อยหลอล่อยหลอ แบบว่าเออ อาจจะไม่รู้ว่าจะรอดชีวิตมาหรือเปล่าเนาะ เนาะส่วนตรงนี้เป็นอันนี้เป็นดอกไม้นะคะ นี่เป็นดอกไม้ เออ ชื่อดอกอะไรจำไม่ได้แล้ว เดี๋ยวให้ดูมันนี่นะคะ อันนี้เป็นดอกดอกเดียวกันกับอันนี้ นี่นะคะ เป็นดอก อันนี้เนาะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นพริกนะคะ พริกแต่จำไม่ได้แล้วว่ามันเป็นพันธุ์ไหน เพราะว่าการปลูกสามสามพันธุ์แล้วทีนี้มันผสมกันหมดเลย เพราะว่าลืม ลืมเขียนชื่อไว้นะคะ พันธุ์กะเหรี่ยง พันธุ์ขี้หนูบ้าน แล้วก็พันธุ์ขี้หนูผสม เนี่ยสามอย่างนี่แหละ น่าจะเป็นกะเหรี่ยงมากกว่านะคะ เพราะว่ามัน มันมันเพาะง่ายมากเลย แล้วขึ้นเยอะมากเลย เนาะ ส่วนตรงนี้เป็น ขึ้นช่าย ขึ้นชาย ขึ้นช่าย <laughs> ประมาณนั้น อันนี้เพิ่งแยกออกมานะคะ แยกออกมาอันนี้ก็แยกออกมา แยกออกมาจาก จากในนี้นะคะ เยอะมากเลยตรงนี้ แยกออกมา แล้วอันนี้เป็น ผักชีฝรั่ง อันนี้คือ ตัด ตัดอะไรนะ ตัดรากออกนะคะ ที่ซื้อมาจากร้าน อันนี้นะคะ ตัดรากแล้วเอามาปลูก ต้นใหญ่มากเลยเริ่มขึ้น อันนี้เป็นต้นที่ปลูกจากเมล็ดนะคะ นี่ก็ขึ้นไอ้ผักชีฝรั่งเหมือนกัน นี่ก็ปลูกจากเมล็ดนะคะ นี่ด้วย นี่ก็เอามาจากในถาดนี้นะคะ เอามาจากนี้นะ เห็นไหม นี่นะคะ ปลูกยากมากเลย เพิ่งขึ้นปลูกมาตั้งแต่เดือนปลูกพร้อมเนี่ย ปลูกพร้อมเอ่อหว่านเมล็ดพร้อมกับเอ่อขึ้นชายนะคะ แต่ว่าเพิ่ง เพิ่งงอก ตั้งแต่เดือนมีนา ตั้งแต่วันที่เก้ามีนา <laughs> นี่นะคะ งอกนิดๆหน่อยๆนะคะ นี่ก็พอต้นโตนิดนึงก็แยกออกมาแล้วเริ่มโตแล้วนะคะ อันนี้คือรุ่นเดียวกัน อันนี้คือที่ปักชำเอาเนาะ ตรงนั้นก็เป็น <laughs> ข้าวโพด ข้าวโพดปลูกนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าเจสสิก้าชอบกินข้าวโพด ผัดข้าวโพด อ่า นะ นั่นแหละ <laughs> อันนี้เป็นสมุนไพรเนาะของฝรั่ง อันนี้เป็นเซจ อันนี้ปลูกจากเมล็ดนะคะ อันนี้เป็นไทม์ อันนี้เป็น อะไรนะ อ่า ลืมชื่อ พาสลีย์นะคะ เป็นพาสลีย์ ส่วนตรงนี้เป็นต้นมะรุมนะคะ ลองเพาะจากเมล็ดนะคะ ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่า นี่เนาะ อันข้างหลังนี่เป็น เป็นเคล เป็นไดโนเคลนะคะอันนั้น ลงมาอีกชั้นล่าง ก็อย่างที่บอกไปนะคะ ขึ้นช่าย อันนี้เป็นเคลเหมือนกัน เคลใบหยิก แล้วก็ข้างในนู่นเป็นเคลใบหยิกเหมือนกันสีม่วงๆ scarlet นะคะ เขาเรียกว่า scarlet พันธุ์ scarlet อันนี้ก็เป็น dino kale เหมือนกัน ตรงนี้ก็นั่นแหละค่ะ kale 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 ข้างในนู่นเป็น เป็นอันนี้เป็นอะไรนะ เป็นมิ้นท์อะ แล้วก็นู่นเป็นมะเขือเทศนะคะ ที่แยกออกมา ตรงนี้ก็เป็นสลัด ซึ่งร่อยหรอมากเลย ไม่ได้แยกนะคะ นี่ปลูกไว้หว่านเมล็ดพันๆรวมๆกันไว้ แล้วไม่ได้แยกออก ก็เลยเนาะ ไม่รู้จะรอดหรือเปล่า <laughs> ข้างล่างนี่เป็น ให้ดูข้างล่าง อันนี้เป็นอะไรนะ บรอกโคลีนะคะ เป็นบรอกโคลียอด เป็นบรอกโคลีดอกสีเขียว อันนี้เป็นบรอกโคลีดอกสีม่วงนะคะ เป็นแบบ เป็นช่อ ช่อดอกไม้นะคะ ไม่ใช่เป็น ไม่ใช่เป็นดอกใหญ่ๆนะคะ เป็นดอกเล็กๆ ส่วนตรงนี้เป็นสมุนไพรเหมือนกัน ก็นะคะสะระแหน่สะระแหน่ แล้วก็อันนี้เป็นสมุนไพรอะไรนะ ไทม์นะคะ สมุนไพรฝรั่งไทม์แล้วก็ โรสแมรี่ อันนี้ก็ sage นะคะ ตรงนู้นนะ เมื่อกี้ที่ อันนี้ซื้อมาจากอ่าซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ มาปลูก อันนี้ก็เหมือนกันไทม์ก็ซื้อมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตเหมือนกัน แต่อันนี้ปลูกเองนะคะ sage เพาะมาจากเมล็ด อันนี้ก็สะระแหน่ก็ซื้อมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตเหมือนกัน ตรงนี้เป็นตะไคร้นะคะ ตะไคร้อันนี้ตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ รอดชีวิตมา รอดชีวิตมา เดี๋ยวต้องเปลี่ยนกระถางนะคะ เปลี่ยนกระถางให้ใหญ่ขึ้น อันนี้เพิ่ง เพิ่งมาปลูกปีนี้นะคะ เพิ่ง เพิ่งเอามาปลูกตะไคร้ ส่วนนี้เป็นมะเขือเทศนะคะ มะเขือเทศรอให้อากาศร้อนแล้วจะไปปลูกข้างนอกนะคะ ไม่สิ้นเดือนนี้ก็ต้นเดือนหน้านะคะ คิดว่าสิ้นเดือนนี้น่าจะเอาไปปลูกได้แล้วนะคะ มะเขือเทศ เพราะว่าเริ่มออกดอกแล้ว ไหนนะต้นไหนนะที่จะออกที่เริ่มออกดอกแล้ว ตอนนั้นเห็นอยู่หาไม่เจอแล้ว นะ ส่วน ด้านนี้นะคะ ด้านฝั่งนี้ อันนี้ข้างล่างเป็น แตงกวานะคะ เป็นเกอร์คินนะคะ อันนี้แล้วก็ตรงนู้นเป็นตะไคร้อีกเหมือนกันที่เพิ่งปลูก แล้วข้างล่างนี้เป็นสารพัดเลยนะคะ รวมๆ <laughs> อันนี้เป็นมะเขือเทศนะคะที่เพิ่งแยกออกมาอันนี้ นี่เพิ่งแยกออก แล้วก็ตรงนู้นเป็นของจัสมินนะคะ เป็นดอกทานตะวันของเจสสิก้า ตรงนู้นดอกทานตะวันนะคะ ในกระถาง สี เพลๆสีขาวๆฟ้าๆนะคะ อ่า ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็ นะคะ เป็นของจัสมินกับเจสสิก้า แครอทนะคะ เป็นกระถางสีส้มเนาะ ตรงนี้ก็เป็น อันนี้เป็นโคโรบี้นะคะ ตรงนู้นเป็น ผสมกันไปมี Brussels sprout นะคะ มี sprout แล้วก็มี สวีทนะคะ หัวสวีท อันนี้ไว้ปลูกเอาไว้ ใช้แทนมะละกอนะคะ ทำไว้ทำส้มตำเนาะ <laughs> ขึ้นมาชั้นนี้เนาะ อันนี้ก็เป็นเคลเหมือนกันเนี่ย ตรงนู้นเป็น อันนี้เป็นแอปเปิลนะคะ เพาะมาจากเมล็ดนะคะ คงอีกประมาณ เจ็ดแปด ปีนะคะ ถึงจะได้กิน <laughs> ก็ปลูกไว้นะคะ ปลูกไว้ไปอย่างนั้นแหละ ก็เห็นว่าเพาะแล้วมันขึ้นก็เลยไม่อยากเอาทิ้งนะคะ ก็ปลูกไว้ไปเรื่อยๆ อันนี้เป็น เป็นพีนะคะ เป็นถั่วลันเตาเนาะ เดี๋ยวรอให้แบบ อันนี้เป็น อ่า อะไรนะ ปลูกในกระถาง อันนี้เป็นแบบว่าเป็นพันธุ์ พันธุ์เตี้ยนะคะ พันธุ์ที่ใช้ปลูกในกระถาง ส่วนตรงนี้ก็เพาะเมล็ดไว้นะคะ ส่วนนี้เป็น เป็นพริกนะคะ น่าจะพริกกะเหรี่ยงนั่นแหละ อย่างที่บอกไปนะคะ สามพันไม่แน่ใจว่าเป็นพันธุ์ไหนนะคะ อันนี้ก็รอให้โตขึ้นมาหน่อย เดี๋ยวจะเอาไปปลูกข้างนอกนะคะ ถัดขึ้นมาหน่อยก็เป็นพริกอีกเช่นกันนะคะ ผสมกันไป คิดว่าแต่ คิดเอาไว้นะคะว่าต้องเป็นพันธุ์กะเหรี่ยงแน่ๆเลย ไม่รู้ว่าใครรู้หรือเปล่านะคะ ว่ามันเป็นลักษณะแบบไหน แต่กาญคิดว่าเป็นพันธุ์กะเหรี่ยงนั่นแหละ เพราะว่าเยอะมากเลย แล้วเป็นแล้วขึ้นดีอะค่ะ คือพันธุ์นี้ค่อนข้างที่จะทนเนาะ มาตรงนี้ก็เป็นมะเขือเทศ มะเขือเปราะนะคะ นี่ กำลังสวยเลย แบบ ใบใหญ่มากเลย นี่นะคะ ตรงนี้ แล้วก็มีข้างบนอีก ตรงนี้นะคะ เขือเปราะอีกเยอะมากเลย ไม่รู้ว่าจะปลูกหมดหรือเปล่านะคะ เพราะว่าพื้นที่ปลูกน้อยมากเลย แล้วก็ข้างหลังก็เป็นมะเขือเทศนะคะ ยังไม่ได้แยก แล้วตรงนี้ก็เป็น เอ่อ น่าจะลืมเขียนชื่ออีกแล้ว น่าจะเป็นบรอกโคลีนะคะ บรอกโคลีหรือไม่ก็คอลิฟลาเวอร์ ผักกะหล่ำนะคะ กะหล่ำ กะหล่ำดอกนะคะ ที่เป็นช่อๆนะคะ แล้วก็ ขึ้นมาชั้นบนสุดนะคะ ก็มี <laughs> พริกนะคะ เพิ่มอีกแล้ว แต่ว่าพวกนี้รู้สึกว่าจะแบบว่า ค่อนข้างที่จะแคระแกรนเหลือเกินนะคะ ไม่ค่อยโต เพราะว่า อากาศยังเย็นๆอยู่นะคะในนี้ โตไม่เท่าข้างล่างนะคะ นั่นแหละพวกนี้น่าจะเป็นพวกขี้หนูผสมพันธุ์ขี้พันธุ์ขี้หนูผสมหรือขี้หนูบ้านนี่แหละนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าโตยากมากเลย เห็นไหมคะ อันนี้ก็เหมือนกันรุ่นเดียวกันนะคะนี่ อันนี้พวกนี้ก็คือแบบว่าจิ๋วมากเลย อันนี้แบบปลูกพร้อมกันเลยพวกนี้นะคะ จาก นะคะ เนี่ยค่ะ ปลูกพร้อมกันเลย กับพวกนี้นะคะ ดูอันนี้แบบว่าจิ๋วมากเลย อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ แต่อันนี้เป็นพริกหยวกนะคะ อันนี้ใน ในกล่องนี้นะคะ เป็นพริกหยวก เนาะ เห็นไหมนี่ยังจิ๋วหลิวอยู่เลยต้นพวกนี้พริก นะคะ ก็ทั้งหมดนี้แหละค่ะที่อยู่ใน บ้านผักนี้นะคะ ก็พวกพริกพวกกะเพราพวกผักไทยนะคะ ก็รอมะเขือเปราะพวกนี้นะคะ รอแล้วก็มะเขือเทศ รอให้อากาศร้อนกว่านี้หน่อยนะคะ คือประมาณปลายเดือนนี้แหละค่ะ ถึงจะเอาไปปลูกข้างนอกนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูผักผักข้างนอกนะคะ ว่ามีอะไรบ้างตอนนี้ ส่วนตรงนี้นะคะเป็นข้างนอกนะคะ ก็อันนี้เป็นเป็นเรดิชนะคะ เป็นผสมเป็นสีผสมนะคะ ก็ที่วางแหว่งนี่ก็คือเก็บกินหมดแล้วนะคะ นี่ก็ยังเหลืออยู่ นิดๆหน่อยๆนะคะ มันแก่แล้วมันจะค่อนข้างที่จะเผ็ดนะคะ อันนี้เป็นกระถางของเจสสิก้า เจสสิก้าปลูกไว้ สีชมพู ข้างๆกันก็เป็น อันนี้เป็นสตรอเบอรี่นะคะ พอดีป้าพรเขาให้เด็กๆเขามาปลูกนะคะ ของเด็กๆเขา ถัดมาก็เป็น radish เหมือนกันนะคะ แต่อันนี้เป็นเป็นหัวขาวนะคะ radish หัวสีขาว เป็นคล้ายๆหัวไชเท้านะคะ ปลูกไว้ใช้แทนหัวไชเท้านะคะ เห็นไหมคะ กำลังขึ้นหัว เนาะ นี่นะคะ กระถางนี้ปลูกในกระถางนะคะ เพราะว่าพื้นที่น้อยเนาะ แล้วก็อันนี้เป็นถัดไปเป็น <laughs> การการว่าการปลูกสปินเนชนะคะ แต่ว่าทำไมมันเหมือนคล้ายๆกับว่าเป็นเคลเลยอ่ะ อันนี้ เหมือนเคลเลยนะคะ <laughs> แถวนี้ แล้วแถวถัดไปนี่เป็น Swiss chard นะคะ นี่นะ Swiss chard เป็นกระถางในกระถางนะคะ กระถางถัดไปเป็นผักโชยนะคะ ผักโชย นี่นะคะ ผักโชย อันนี้ก็กินได้แล้วนะคะ เด็ดกินไปแล้วครั้งหนึ่งนะคะ นี่ ต้นใหญ่มากเลย เด็ดกินไปแล้วรอบหนึ่ง ในกระถางเหมือนกันนะคะ อันนี้เป็นกระถางถัดไปเป็นผักสลัดนะคะ นี่นะคะ แล้วก็กระถางถัดไปเป็นผักคะน้า เริ่มโตแล้วนะคะ เห็นไหมคะ เริ่มโตแล้ว ผัดกินได้แล้วนี่ ส่วนข้าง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 ริมรั้วนะคะ อันนี้การปลูกก็มีลงพวกเรดิชเอาไว้นะคะ เพราะว่ามันมีพื้นที่เหลือ ก็ปลูกอันนี้เป็นกระเทียมตั้งแต่ปลูกตั้งแต่มกรา แล้วก็หัวหอมนะคะ หัวหอม หัวหอมไทยนะคะ เห็นไหมคะ เริ่มขึ้นหัวแล้ว ไม่รู้มองเห็นไหม เห็นไหมคะ เริ่มขึ้นหัวแล้วนะคะ เดี๋ยวการจะมาเด็ดดอกไปกินนะคะ นี่นะคะ เห็นไหม ขึ้นมีดอกแล้วด้วย <laughs> เริ่มขึ้นหัวแล้วนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็มีคะน้านิดหน่อยนะคะ ก็นะคะ ต้องทำรั้วไว้นะคะ จะเห็นว่ามีรั้วพลางๆไว้นะคะ เพราะว่ากันไว้เจ้า เจ้าหมาน้อยนะคะ <laughs> เจ้าหมาน้อยชอบไล่พวกนกพวกไล่พวกกระรอกนะคะ แล้วก็จะวิ่งเข้าไปในผักนะคะ การก็เลยต้องทำรั้วกั้นเอาไว้ก่อนชั่วคราวนะคะ ส่วนกระถางตรงนี้นะคะ เป็นบีทรูทนะคะ นี่นะคะ นี่เป็นต้นเล็กๆ ส่วนอีกกระถางหนึ่งนี่ก็เป็น เรดิชนะคะ สีขาว หัวขาวนะคะ พอดีว่ามันเหลือนะคะ ก็เลยเอามาปลูกอีกกระถางหนึ่งนะคะ ส่วนตรงนี้เป็น runner bean นะคะ ตรงนี้เอาลงปลูกแล้ว นี่นะคะ ลงปลูกข้างไอ้ลงปลูกข้างนอกนะคะ นี่ อันนี้ก็ runner bean เหมือนกันนะคะ แต่ว่าอันนี้เป็นปลูกในกระถางนะคะ เป็นพันธุ์ไม่ยาวมากนะคะ ไม่เลื้อยมาก ก็เลยปลูกเป็นพันธุ์ที่ปลูกในกระถางได้นะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นแครอทนะคะ สองกระถางนะคะ เดี๋ยวต้องปลูกเพิ่มนะคะ กระถางนี้ รู้สึกว่า <laughs> เด็กๆเขาดึง ดึงเล่นกันนะ ก็เลยหายไปครึ่ง ครึ่งกระถาง <laughs> เหลืออยู่นิดหน่อย เดี๋ยวต้องเอามาปลูกเพิ่มนะคะ อันนี้เป็นแครอทเนาะ นี่แหละค่ะตัวดี <laughs> เอมี่ <laughs> อ่ะ ตัวดี กระโดดอย่างนี้นะคะ เห็นไหม <laughs> เสียงเพื่อนบ้านนะคะ เสียงที่เข้ามาในวิดีโอ เอมี่ เอ๋ sit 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 good girl good girl เอากระโดดขึ้นมาอีก ค่ะก็เนี่ยค่ะบ้านผักก็มีแค่นี้นะคะตอนนี้เพราะว่ารอให้อ่าอากาศดีก่อนนะคะ ก็จะเอาผักออกไปปลูกข้างนอกนะคะ ก็เดี๋ยวรอมาอัปเดตในช่วงซัมเมอร์นะคะ ช่วงที่ปลูกผักลงลงดินแล้วว่าจะเป็นยังไงนะคะ ตอนนี้ก็แบบว่าคือ ปลูกตรงนั้นตรงนี้ตรงนี้นิดนิดนิดหน่อยหน่อยโน่นนี่นั่นนะคะ <laughs> เพราะว่ามันยังมีพื้นที่ไม่พอเนาะเดี๋ยวยังไงหวังว่าเพื่อนๆจะชอบวิดีโอนี้นะคะ เดี๋ยวยังไงก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะ ค่ะวันนี้ก็ลาไปก่อนแล้วกันเนาะสวัสดีค่ะ